มูลนิธิสว่างคีรีธรรมจัดงานประเพณีโปรยทานทิ้งกระจาดแจกสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อผู้ยากไร้ค่ะ ที่มูลนิธิสว่างคีรีธรรมอำเภอเมืองเลยค่ะ นายพีรพงศ์จิระวงศ์ประภา ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิสว่างคีรีธรรมจังหวัดเลย เป็นประธานจัดงานค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็คือประเพณีโปรยทานทิ้งกระจาด แจกสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อผู้ยากไร้ โดยมีนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ร่วมพิธีโปรยทานทิ้งกระจาด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนเข้าร่วมพิธีค่ะ
ค่ะโดยมีพิธีทางศาสนานะคะมีพิธีเคารพดวงวิญญาณบรรพชนและดวงวิญญาณไร้ญาติค่ะเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เพื่อนมนุษย์ที่ล่วงลับไปแล้วตลอดจนการแจกข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ที่จำเป็นให้แก่กลุ่มเปราะบางค่ะกลุ่มผู้พิการผู้ยากไร้แล้วก็ผู้มีรายได้น้อยรวมไปถึงผู้สูงอายุที่ขาดคนดูแลด้วยค่ะถือว่านับเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะคะที่มีการสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลค่ะนอกจากจะได้ทำบุญแล้วก็ยังเป็นการทำทานควบคู่ไปด้วยพร้อมความสุขใจแล้วก็เป็นผู้ให้ผู้รับอีกด้วย
ค่ะ อื ม โอ้โห ถือว่าที่นี่จัดใหญ่มากเลยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็มีการดูแลผู้ยากไร้รวมถึงกลุ่มผู้เปราะบางอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
อืม
ให้
ค่ะ
ได้มารับอุปโภคบริโภคนะคะ อย่างทั่วถึง
ค่ะ
นี่
ผู้ให้ก็อิ่มใจอิ่มบุญกลับบ้านไป